ที่นี่สวนยางอาจารย์ณรงค์เกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ จังหวัดลำพูน
ก่อนที่ผมจะมาทำสวนยางนะผมเคยเป็นข้าราชการมาก่อนเราก็คิดว่าอาชีพสุดท้ายที่เราจะจากโลกนี้ไปนะเราจะทำอะไรให้มีประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้าง ก็เลยไปศึกษาต้นยางเอาต้นยางมาปลูกจังหวัดลำพูนนะครับรอบๆเนี่ยเป็นสวนลำไยหมดทางชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะเราเนี่ยคิดผิดนะมั้ง
สวนยางอาจารย์ณรงค์นะครับท่านได้ปลูกสร้างสวนยางมาตั้งแต่ปี สี่แปด จุดนี้ก็คือสถาบันวิจัยยางเดิม ใช้ระบบกรีดในการทดลองกรีดก่อน ท่านก็ได้พัฒนาต่อยอดจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้เจาะเอทิลีน เพื่อเอาน้ำยางออกจากต้นยาง
การกรีดนะได้อยู่ต้นหนึ่งประมาณห้าร้อยซีซีแต่ถ้าเป็นเจาะจะได้ประมาณหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งผมทำครั้งแรกในห้าปีก่อนนะครับศูนย์วิจัยต่างๆบอกว่าทำไม่ได้นะหนึ่งต้นยางตายสองต้นยางมีไส้ดำอันที่สามก็คือพ่อค้าไม่ซื้อเราก็ตัดให้ดูทันทีไม้ผิวสวยมาก สำคัญที่สุดคือระบบน้ำใช้น้ำสปริงเกอร์ให้มันกินน้ำอย่างเต็มที่แล้วไม่ให้พื้นดินเนี่ยแห้งเลยแล้วก่อนที่จะเอาลงดินหรือเอาตามน้ำไปด้วยนะเราหมักก่อนหมักเพื่อให้จุลินทรีย์ไปย่อยสลายปุ๋ยให้มันพร้อมแล้วปล่อยลงไปอีกทีหนึ่ง
ในปี หกเก้า อาจารย์ณรงค์จะได้รับเงินอุดหนุนจากการยางแห่งประเทศไทยตามมาตรา สิบเก้าวงเล็บสาม ต่อยอดวางระบบน้ำในสวนยางนะครับ พอหลังจากได้ระบบน้ำในสวนยางเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ ท่านอาจารย์ก็จะขอกู้เงินตามมาตรา สิบเก้า วงเล็บห้า เงินสวัสดิการเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อปลูกสร้างสวนกาแฟนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่มาดูงาน เพื่อต่อยอดความยั่งยืนในอาชีพการทำสวนยางต่อไปครับ
กยทนั้นเหมือนกับเป็นแม่ของเราเลยเขาจะนำความรู้ต่างๆมาให้เราแล้วเราเป็นผู้ปฏิบัติเป็นต้นว่าหนึ่งเราพ่นน้ำหมักปลาหมอคางดำผสมปุ๋ยเคมี ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดบวกสิบสาม ศูนย์ สี่ หก จุลินทรีย์ในน้ำหมักปลาหมอคางดำจะย่อยสลายปุ๋ยภายในสามวันถึงห้าวันประโยชน์ตัวนี้น้ำหมักปลาหมอคางดำช่วยได้มากแล้วก็เป็นปุ๋ยรองตัวรองพ่นทางลำต้นปรากฏว่าน้ำยางนะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นวัตกรรมสวนยางไม่ยาก ผมทำได้นะ คุณก็ต้องทำได้ครับ